สมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งในการฟื้นฟูผ้าไทยและกำเนิดชุดไทยพระราชนิยม ทำให้ความงดงามแบบไทยได้เปล่งประกายบนเวทีโลก จนชุดไทยกลายเป็นสัญลักษณ์วัฒนธรรมที่โลกจดจำถึงความเป็นไทยจวบจนทุกวันนี้ ชุดไทยนั้นมีรากเหง้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยาจวบจนสมัยรัตนโกสินทร์ และได้รับการปรับเปลี่ยนร่วมกับการพัฒนาของสังคม แต่ในยุคหลังสงครามโลก วัฒนธรรมการแต่งกายไทยบางส่วนเริ่มถูกกลืนไปกับวัฒนธรรมตะวันตก จนความงดงามบางอย่างเกือบถูกหลงลืม จบจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาและยุโรปอย่างเป็นทางการ พระองค์ทรงเห็นความจำเป็นที่ประเทศไทยควรมีชุดประจำชาติที่สะท้อนอัตลักษณ์ของแผ่นดินไทยอย่างชัดเจน จึงทรงเริ่มฟื้นฟูชุดไทยอย่างเป็นระบบ และนำไปสู่การกำเนิดของชุดไทยพระราชนิยม ที่ต่อมากลายเป็นแบบแผนสำคัญที่สังคมไทยและโลกให้การยอมรับ พระองค์ทรงมองว่าเครื่องแต่งกายคือภาษาที่ไร้เสียง สามารถบ่งบอกถึงวัฒนธรรมได้โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำ และหนึ่งในเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ สบายไทยและผ้าไหมไทย โดยสบายคือผืนผ้าอันพลิ้วไหวที่ทอดคลุมไหล่ โอบล้อมเรือนร่างอย่างอ่อนช้อย แต่กลับแฝงด้วยความสง่างามและความมั่นคง สบายจึงไม่ใช่แค่ผ้าที่พาดบนกาย แต่หากเป็นสัญลักษณ์ของกริยาอันอ่อนหวาน จังหวะการเคลื่อนไหวและความละเมียดละไมแบบไทย พระองค์จึงทรงนำเอกลักษณ์นี้ไปสู่การออกแบบที่ร่วมสมัยและเหมาะกับการปรากฏต่อสายตาชาวโลก ความงดงามของชุดไทยไม่ได้เกิดจากการออกแบบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากเกิดจากภูมิปัญญาการทอผ้าที่มีการส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมยกดอก ผ้าไหมแพรวา ผ้าไหมพื้นเมืองที่มีลวดลายเฉพาะถิ่น ซึ่งแต่ละผืนต้องอาศัยการทอด้วยมืออย่างละเอียด บางผืนต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ และเมื่อสบายถูกจับจีบอย่างมีจังหวะ ปักดิ้นทองด้วยความแม่นยำ และปล่อยใช้ผ้าให้พลิ้วราวกับลมพัดอ่อนๆ ก็กลายมาเป็นงานศิลปะที่มีชีวิต เป็นความงามที่มีลมหายใจของผู้คนอยู่ในนั้น และเพื่อให้ชุดไทยก้าวสู่เวทีโลก พระองค์ท่านได้ทรงร่วมงานกับปีแอร์เบลแมง ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสผู้ก่อตั้งแบรนด์เบลแมง ซึ่งมีความชำนาญในการออกแบบฉลองพระองค์และแฟชั่นชั้นสูงระดับโลก เบลแมงเฝ้าศึกษาผ้าไหมไทย ลักษณะร่างกายของหญิงไทย และความสมดุลระหว่างตะวันออกตะวันตก ก่อนที่จะร่วมกำหนดพื้นฐานแนวคิดของชุดไทยพระราชนิยม แปด แบบ ซึ่งผลงานร่วมนี้ทำให้ฉลองพระองค์ของพระองค์กลายเป็นจุดสนใจของสื่อระดับโลก และกลายเป็นโมเดลของการผสานวัฒนธรรมที่สง่างามที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการแฟชั่น สำหรับชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ ถูกกำหนดอย่างมีเหตุผลตามช่วงเวลา โอกาสและพิธีการต่างๆ ได้แก่ชุดไทยเรือนต้น เป็นแบบเรียบง่ายใช้ในงานไม่เป็นทางการ ชุดไทยจิตรลดาใช้ในพิธีการภายในพระราชสำนัก ชุดไทยอมรินทร์สำหรับงานค่ำราชสำนัก ชุดไทยดุสิต ชุดราตรีเต็มยศ ผ้าเรียบหรู ชุดไทยบรมพิมาน แขนยาวทรงโบราณสง่างามและสุภาพ ชุดไทยจักรพรรดิใช้ในพระราชพิธีสำคัญที่สุด ชุดไทยจักรี โดดเด่นด้วยสบายเฉียงอ่อนช้อย และชุดไทยศิวาลัย ใช้ผ้าทอยกละเอียด งามดุจอาภรณ์แห่งราชสำนัก เมื่อพระองค์ทรงสวมฉลองพระองค์เหล่านี้ในการเสด็จเยือนต่างประเทศ ชาวโลกจึงได้เห็นความงามแบบไทยที่ไม่เลียนแบบใคร และเป็นการประกาศให้รู้ว่านี่คือประเทศไทย พระองค์ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและพัฒนาศูนย์ศิลปาชีพอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เป็นแหล่งรวบรวม ฟื้นฟูและสืบทอดภูมิปัญญางานผ้าของชาวบ้านทั่วประเทศ ที่นี่ไม่ใช่เพียงที่ฝึกทักษะทอผ้า แต่เป็นโรงเรียนที่ทำให้ชาวบ้านได้มีงานทำ มีรายได้ และภูมิใจในฝีมือของตนเอง พระองค์ทรงแปรผืนผ้าให้กลายเป็นเกียรติให้กับช่างฝีมือกลับมามีศักดิ์ศรีในสังคมอีกครั้ง ดังนั้นผ้าไทยจึงไม่ใช่เพียงความงดงาม หากเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่มีคุณค่าและมีตัวตน พระองค์ทรงเปลี่ยนภูมิปัญญาชาวบ้านให้เป็นโอกาสด้านการพัฒนา โดยไม่เปลี่ยนแก่นแท้ของวัฒนธรรม แต่เสริมให้มีความสง่างามมากขึ้น ผ้าไทยจึงกลายเป็นมรดกที่ยังหายใจและสามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคต และเมื่อผ้าไทยก้าวสู่รันเวย์ระดับโลก ดีไซเนอร์นานาชาติเริ่มมีการนำผ้าไหมไทยไปออกแบบในแฟชั่นโชว์ต่างๆ แบรนด์ระดับโลกบางแห่งถึงกับขอซื้อผ้าไหมไทยเพื่อใช้ในคอลเลกชันพิเศษ ซึ่งสิ่งนี้เองทำให้โลกแฟชั่นรู้ว่าผ้าไหมไทยไม่ใช่ของสวยงามเฉพาะถิ่น แต่เป็นวัสดุหรูระดับโลก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชุดไทยได้กลายเป็นภาพจำของประเทศไทยบนเวทีโลก ไม่ว่าจะเป็นรัฐพิธี การประชุมระหว่างประเทศ ภาพถ่ายทางการ หรือแม้แต่เวทีนางงามจักรวาล เมื่อผู้คนทั่วโลกเห็นสบายอ่อนช้อย ผ้าไหมที่วาวแสง และรวมถึงความสุภาพในอิริยาบถ พวกเขารับรู้ทันทีว่านี่คือความงามแบบไทยที่มีความอ่อนโยนแต่สง่างาม ไม่ต้องอวดแต่มีพลังในตนเอง ในปัจจุบันในยุคโซเชียลมีเดีย คนรุ่นใหม่เริ่มกลับมาให้คุณค่ากับชุดไทยอีกครั้ง ไม่ว่าจะในงานสำคัญต่างๆ งานบุญ งานแต่งงาน ไปจนถึงแฟชั่นร่วมสมัย และยิ่งไปกว่านั้น ชาวต่างชาติจำนวนมากนิยมเช่าชุดไทยเพื่อถ่ายภาพตามวัดอรุณ พระบรมมหาราชวังและย่านเมืองเก่าต่างๆ กลายเป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่สามารถสวมใส่ได้ ที่เป็นการสร้างความประทับใจลึกซึ้งกว่าการเดินชมเฉยๆ ดังนั้นชุดไทยจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ของการท่องเที่ยวไทยโดยปริยาย ทั้งนี้หลายๆประเทศเริ่มหันมาศึกษาประเทศไทยในฐานะตัวอย่างของการใช้วัฒนธรรมเป็นพลังเพื่อสร้างเศรษฐกิจ ประเทศไทยไม่เพียงอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่ทำให้วัฒนธรรมนั้นมีชีวิตอยู่ในผู้คนผ่านชุดไทย ผ้าไหมไทย งานฝีมือและการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า นี่คือรากฐานของซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยที่มีความยั่งยืน เพราะนี่ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างขึ้นจากการโฆษณาเท่านั้น แต่เกิดจากหัวใจที่ผูกพันกับผืนแผ่นดิน ดังนั้นเรื่องราวของสมเด็จพระพันปีหลวงกับชุดไทยที่โลกจดจำ จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เพียงอย่างเดียว หากเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ฟื้นคืนศักดิ์ศรีของวัฒนธรรมไทย เปลี่ยนผืนผ้าให้เป็นงานศิลปะ เปลี่ยนงานช่างให้เป็นคุณค่าและทำให้คนไทยทั้งชาติได้รับรู้ว่า ความงามของไทยไม่เคยหายไปจากโลก เพียงแต่คนไทยนั้นต้องกล้าที่จะหันกลับมาภาคภูมิใจในความเป็นไทยอีกครั้ง ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัยและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปะและวัฒนธรรมไทยงดงามสู่สายตาชาวโลก ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ผ้าไหมไทยและชุดไทยพระราชนิยมยังคงเปล่งประกายความภาคภูมิใจของแผ่นดินตราบชั่วกาลนาน